นะครับ วันนี้ รีแอคชั่น The Conjuring คนเรียกผีนะ พิธีกรรมครั้งสุดท้าย Last Rites ถ้าใครได้ดู 1 2 3 มั้งนะ 1 2 3 มั้ง มาแล้วเนี่ย จะรู้ว่ามันเป็นเหมือนมันต่อเนื่องกัน ตอนนั้นหนังเกี่ยวกับจักรวาลต่างๆ มันมาแรง Conjuring เลยเอาด้วย ดีนะมันไม่ผนวกกับ พวกอะไร Insidious มันรู้ว่าผนวกด้วยหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่นะครับ แต่กับเอ็ดดี้กับลอเรนวอร์เรนเนี่ย รู้สึกว่าต่อเนื่องกัน Conjuring เนี่ยนะไปทาง Annabelle ด้วย Annabelle ไปทาง The Nun พวกนี้ต่อเนื่องกันนะ ถ้าเราได้ดูแล้วเนี่ย ผมว่าได้ดูมา1 2 3มา ภาคนี้ว่าไม่น่าจะพลาด ภาคนี้รู้สึกว่ามันจะลุกเข้าใกล้กับตัวครอบครัวของนักล่าผีเนี่ย ลอเรนวอร์เรนกับเอ็ดดี้เนี่ยเข้าใกล้มากที่สุดแล้ว จากที่ดูตัวอย่าง ผมดูไปรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มา
The devil has come to Pennsylvania.
Jack and Janet Smurl claim that an evil presence has found its way into their home.
8 people live in this house. 8 people have experienced this. 8 people are not crazy.
So, when did this start?
จากเรื่องจริง
7th of September.
There's something in the attic.
ลอเรนจะเป็นคนที่
Ed,
มีสัมผัสพิเศษ
there's an evil here.
เอ็ดนี่จะเป็นคนไล่
Something I've felt before. This thing in your house is a demon. It's the first one that we ever encountered. We were young. We were scared. We ran away. And after all these years,
เหมือน ปีศาจตัวนี้จะตามมาตั้งแต่เด็ก ตามลอเรน
it wasn't done with our family.
มาถึงรุ่นลูกเลย ลูกของลอเรนเนี่ยรังควานครอบครัวเลย
St. Michael, defend us. Be our safeguard against the devil.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus.
เอ็ดดี้จะเป็นคนไล่ เหมือน
By the power of our Lord Jesus Christ!
เป็นพวกนักบวช
I don't know how to protect you this time.
คงจะ ดูเดือดน่าดู 4 กันยา เดือนหน้าพี่น้อง เป็นเดือนที่เพิ่งจะผ่านพ้นซัมเมอร์มา เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นยังซัมเมอร์แต่เป็นท้าย ก็จะไม่ค่อยดุเดือดละหนังก็นะ ถ้ามันมีหนังเรื่องไหนเข้ามาแล้ว เปรี้ยง 200-300 ล้านนี่ ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะ ถ้าเป็นเดือนนี้นะ พูดถึง Conjuring ผมก็ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงเรื่อง Conjuring เท่าไหร่ นะผมว่าหนังผีมัน ผมไม่ค่อยกลัวบอกตรงหนังผีฝรั่งเนี่ย หนังผีไทยยังน่ากลัวกว่าหนังผีจีนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยทางเอเชียเนี่ยจะน่ากลัวกว่า แต่ฝรั่งมันเราไม่ค่อยน่ากลัวบางทีดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องของเขาอ่ะ มันทำได้ มันน่าติดตาม นะอย่างตัวนี้1 2 3เราเห็นมาเขาก็แค่ไล่ผีอย่างโง่นี้ พอมาถึงภาคนี้กลับไปเล่าย้อนว่าผีตัวนี้ เป็นระดับ ปีศาจมหาปีศาจ คือตัวพ่อมันเลย มา ลังควานมาตั้งแต่เด็ก จนมาถึงรุ่นลูกของเอ็ดกับลอเรนวาเรน นะ ลังควานมาถึงลูกสาวเขาเลย เหมือนมันจะรวมทั้ง1 2 3มานะเหมือนกับหนังสรุปรวมทั้งหมดเรื่องนี้จะเป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายอาจจะเสียชีวิตไหม โดย ไม่ลอเรนก็เอ็ดดี้ นะ อาจจะเสียชีวิตก็ได้เพราะตัวจริงก็เสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าข้อมูลถูกหรือเปล่า ตัวจริงก็เสียชีวิตแล้วผมว่าหลังจากนี้ถ้าจะทำ Conjuring ต่อ ก็จะเป็นลักษณะแบบ เขียนเนื้อเรื่องขึ้นมาเองโดยไม่อ้างอิงจากเรื่องจริง โดยใช้ข้อมูล ของเอ็ดกับลอเรนวาเรนเนี่ย ข้อมูลที่เขาเคยปราบโน่นนี่นั่นถึงจะไม่สำเร็จบ้างสำเร็จบ้าง เอามาเป็นกระแส กระใสนิดๆได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนี่นะ เอาเหตุการณ์ที่เขาเล่ามา เอามาเป็นนี่ได้เลยนะครับ ถึงภาคนี้ผมว่ามันจะเป็นภาคที่ดุเดือดสุดๆ และอาจจะสูญเสียใครบางคนด้วย อันนี้แค่คาดเดา อาจจะผิดก็ได้ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไท ใจบันเทิงด้วย สวัสดีครับ